สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่สมกับทำงานคือเก่าล่ะค่ะ เช้านี้แม่สมชั่งน้ำหนักมะเขือเทศเนาะค่ะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็แพ็คเอาฝาปิดค่ะ อ่า ก่อนที่ชั่งก็เช็คก่อนค่ะ เช็คก่อนว่ามีลูกแตกบ่เพราะว่ามะเขือเทศบางทีมันสุกหลายมันก็แตกค่ะ น้ำตาลมันหลาย ถ้ามีลูกแตกแบบนี้ก็เอาออกนะคะเอาออก แล้วก็ ถ้ามีเกสร เกสรแบบนี้เขาก็เอาออกค่ะ เกสร เอาออก เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้มะเขือเทศเน่าค่ะ คือจังแบบนี้แหละค่ะ เกสรที่อยู่ปลายเห็นบ่คะ นี่ บางทีก็หล่นลง หล่นลงก้นกล่องแล้วก็เช็คเบิ่งสิค่ะพี่น้อง เช็คเบิ่งเช็คเบิ่ง คันโอเคแล้วเขาก็เอามาชั่งน้ำหนักให้มันได้ ให้มันได้ อ่า สองร้อยหกสิบสี่ถึง อ่าสองร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะ นี่ค่ะได้ละ แล้วเขาก็เอาฝามาปิดค่ะ เอาฝามาปิด นี่ค่ะให้ดัง สองแก๊ก นี่ค่ะ แพ็คแล้วก็แค่สองสั้นเลยค่ะแล้วก็เอาไปเข้าไว้ในตู้เย็น อันนี้ ก็ อีกเพื่อนคนหนึ่งนักฟุตนักวอลเลย์บอลทีมชาติเพื่อนก็กำลังสิ เตรียมดอกไม้มาจัดนะคะ แม่สมชั่งน้ำหนักมะเขือเทศค่ะ ส่วนลุงเจ้าของสวนก็เอา เอาของไปขายตลาดค่ะเช้านี้ อ่าส่วนเมียเพิ่นก็ไปเก็บมะเขือมะเขือเทศในฟาร์มค่ะในโรงเรือนค่ะ โอเคนะคะส่ำนี้ก่อนเพื่อนๆแม่สมเฮ็ดงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ